ถ้ามีคนจะมายืมเงินคุณโดยเขาเสนอเงื่อนไขว่าเขาจะเอาโฉนดนะครับมาวางค้ำประกันที่คุณนะ ผมบอกเลยว่าคุณกำลังจะเสียรู้เขาแล้วแหละถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะเขาเบี้ยวเงินคุณเขาเชิดเงินคุณไปเนาะแล้วคุณเดินถือโฉนดเนี่ยไปที่สำนักงานที่ดินแล้วบอกกับเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินว่าขอเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดจากเขามาเป็นคุณนะไม่มีสำนักงานที่ดินที่ไหนเขาทำให้นะครับเผลอๆนะฮะเขาเชิดเงินคุณไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปแจ้งว่าโฉนดเขาสูญหายเขาขอทำเรื่องขอออกโฉนดใหม่เขาก็สามารถทำได้ส่วนใหญ่นะครับการกู้ยืมเงินเนี่ยมันเป็นสัญญาแพ่งสัญญากู้ยืมเงินทั่วไปนะครับ การที่คุณจะขอเรียกเงินคืนจากเขาเนี่ยคุณก็ต้องไปฟ้องต่อศาลนะครับเมื่อศาลพิพากษามาคุณก็ต้องเอาคำพิพากษาเนี่ยไปตั้งเรื่องบังคับคดีพอตั้งเรื่องบังคับคดีนะฮะก็ต้องไปสืบทรัพย์ว่าเขามีทรัพย์สินอะไรบ้างบังคับคดีเขาจะขายทอดตลาดหลังจากนั้นเมื่อขายทอดตลาดเสร็จคุณถึงจะได้เงินมาใช้หนี้ที่คุณ ให้เขายืมไปแต่ทางที่ดีนะมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเอาโฉนดเนี่ยมาวางไว้ที่คุณจริงๆผมแนะนำว่าใช้วิธีการขายฝากหรือไม่ก็จำนองจะดีกว่าครับ